นะครับ ภาคสองครับมาแล้วครับ
อกอากาศ
เบบี้เปิดศึกมาถล่มก่อนเลย ฮักกับ ฮักกับธานอสยังสู้กันอยู่ ฮักเวียงธานอสไปเลย
ตุ่ม
ให้ธานอสเวียงฮักไปเลย เอา กัปตันอเมริกามาตอนไหนเนี่ย
มาตอนนี้ไง
กระเด็นมานี่เลย อืม เจ้านะ โอ้นี่สไปเดอร์แมนนอนอยู่นี่เหรอ เตะส่งกันไปเลย
โอ้ย
โอ้ยเจอสองเท้าประสานกัน
โต
โอ้โห พวกเจ้านี่ยังแข็งแรงเหมือนเดิม
โต
โอ้หลบได้ จับเท้าเวียงไปเลย
โต
เอาฮักนอน
งะ
<laughs> เออใครนอนโดนถล่ม
เต็ม
หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย จับไปสิ ตึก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 กระโดดไปเลย กระโดดหนีมาเลยตรงนี้เลย ตึ้ง โดดทับ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนไปเลย
Iron Man ต้องตาแตกตอด
นะ
Iron Man ต้องบินไปตาแตกตอด
อ๋อบินไปชาร์จแบตก่อนเลย
เต็มเต็ม
เบบี้ของพ่อก็กลับไปชาร์จแบตก่อน <laughs> อย่าทำเบบี้นะ
ตุ้ม
เอาอะไรมา อะไรมาสไปเดอร์แมนปล่อยใยสิ
สไปเดอร์แมน
โอ้โห หลบ เอาปล่อยใยอีกทีนึง โอ้
มาตีตามแบร์เลยได้ไหม
ติดกำแพงเลย
แต่ตาว่าอะไรทำไม
ธานอสใช้พลัง อินฟินิตี้ ปุ๊บ หลุดมาแล้ว โอ้โห ปล่อยแสงหลบก่อน เพิ่งจะหลุดออกจากใย วิ่ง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 กระโดด วิ่ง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 กระโดด โอ้โหเกือบไม่ทัน
โดนเลย
เกือบไม่ทัน
โดนเลยหลบไม่ทันเลย
เออ มานี่แล้ว
ทำไมต้องมาดินเร็วไง
กระโดด กระโดดไปไกลเลย
ตุ่ม
ข้างหลังมีอะไรไหม นี่ไงเรา
ยังไม่ได้หรอก
นะ
ตี
โอ้ลอยเคว้งคว้างไปเลย ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศ
ตายยัง
โอ้โห มีรถมาช่วยสู้ด้วย โอ้โห เบบี้ ซุปเปอร์เบบี้ เราไปถล่มหลังบ้านแล้ว เยี่ยมมาก <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าพ่อจัดการเอง พ่อจัดการ อะไรเนี่ย กัปตันอเมริกากับ
นอนแล้ว
กัปตันอเมริกากับ ไอ้ยูโอ้โหเจอ อุลตร้าแมนช่วย
ตัวนี้เป็นลังเยอะ ตัวนี้เป็นลังเยอะจริงๆ
โอ้ ฉันคิดว่า ฉันต้องถอนกำลังแล้ว
ตัวนี้เป็นลังเยอะ
ฮัก
ตายตายจะตู้ไม่ได้
แอดเวนเจอร์ ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา สไปเดอร์แมน แล้วก็เหล่า อุลตร้าแมนมาช่วยกัน มี Power Ranger ช่วยด้วย ฉันขอไปพักก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ